ผม ชีวิตพี่น้องครับ อยู่แบบมาก็มาอยู่บ้านก็อยู่คือเก่าครับอยู่สวนนั่นแหละครับอยู่นาครับอยู่แบบพอเพียงครับผมปลูกผักบุ้ง พอได้ใช้ปลูกผักบุ้งปลูกฟักทองครับผม ปลูกฟักทองอันขาย อันพันธุ์บึงกาฬครับ ขายลูกน้อยๆครับขายดีครับ ปลูกผักบุ้งแล้วก็ปลูก บวบเหลี่ยมแล้วก็ปลูกบวบหอมบวบหันบวบอันบวบลูกผสมครับ แล้วก็ปลูกบักแตงจริงครับแตงไทยครับผมแตงไทย ปลูกอย่างละน้อยครับผม ผสมผสานกันครับ แล้วก็ปลูกกล้วยนะครับ ครับผมก็อยู่ปลูกอยู่ในงานนาครับอันใหญ่ หดผักบุ้งครับผม ครับผมบ่ค่อยได้ลงคลิปลงหยังครับ พอดีมาเฮ็ดข้างบักบวบครับแล้วก็ปลูกผักบุ้งครับ บ่ค่อยได้ไปไสครับผม เดี๋ยวหดครับผมหดฟักทอง โอ้หดแต่ผักบุ้งครับผม หดพอได้ อันนี้ครับผมพอได้ขายครับส่งร้านก๋วยเตี๋ยวครับผม ส่งขายร้านก๋วยเตี๋ยว หดสามบัวครับบัวหน่อย ก็ผมปลูกสามนานครับผม ไฟยาวไว้จักหน่อยครับ กำลังขึ้นครับผมนี่ กำลังขึ้นสองใบสามใบได้ก็อีกมือก็ พอดีใส่ปุ๋ยขี้งัวขี้ควายครับผม ข้างในเป็นบักบวบเหลี่ยมครับผมเฮ็ดข้างไว้แล้ว บักอื้อก็ให้เขาข้างครับบักอื้อก็ปลูกประมาณ30-40หลุม อย่างละน้อยครับผม ปลูกหลายดูแลบ่ไหว หญ้ามันหลาย ระวังถึงงัวควายครับผมนี่ ใส่ฝุ่นครับผมใส่ฝุ่น ใส่ขี้งัวขี้ควายครับผมเฮ็ดข้างไว้ อันนี้บวบอันนี้บักอื้อ ฟักทอง นี่ครับผมงามกำลังขึ้นเลยครับนี่ กำลังงามเลยเก็บ กำลังเอาเฟืองครับผมเอาเฟืองใส่กกไม้ครับผม ห่อเฟืองใส่กกไม้ ประมาณนี้ครับผมนี่ ก็ยังห่มก็ได้ เดี๋ยวเอาเฟืองมาใส่อีกครั้งหนึงครับผม ดูใหม่ครับใส่ให้มันชุ่ม ต้นยางนาครับผมนี่ นะครับผมเลยเก็บก้อนเฟืองนะครับก้อนฟางครับ เกิดทุกหลุมเลยครับผมอื่นเกิดง่ายครับผมเป็นพันธุ์บึงกาฬครับผมพันธุ์นี้ ขายดีครับ พันธุ์ลูกน้อยๆครับ พันธุ์บ่หน่วยใหญ่ให้หน่วยน้อย นี่ครับตอนนี้ก็ปลูกประมาณ 5-6หลุมนี่แหละ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดหลุมครับผม ปลูกหลุมละสามต้นครับ ปลูกแล้วเข้าข้านเครืองามไปแล้วทีนี้ หลายอยู่ครับ เดี๋ยวนับเบิ่งก่อนประมาณจักหลุม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด สินับเบิ่งแต่อันบักฟักทองครับ สิได้จักหลุม ว่าสิได้หลายบ่ ที่มันว่ามันเป็นหน่วยครับ สิได้ขายได้หลายบ่ เจ็ด แปด เก้า 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 21 แล้ว 22 อันนี้บักบวบเหลี่ยมครับผม 22 23 24 25 26 27 28 29 30 31 หลุมครับผม เดี๋ยว 31 หลุม 31 หลุมอยู่พุ้นอีก อยู่พุ้นอีก 31 32 33 34 35 36 37 37 หลุม ได้บ่ถึง 40 ซ้ำ ประมาณ 37 หลุม โอ้ ก็หลายเติบอยู่ดอก ถ้ามันเป็นให้ได้ครับ ครับผม เอามาฝากพี่น้องส่ำนี้แหละครับผม นิดๆหน่อยๆครับผม พี่น้องครับ สวัสดีครับผม บรรยากาศครับผม แดดออกมาแล้ว ตอนเช้าคืนก็หนาว เช้าหนาว กลางเว็นเพิ่นฮ้อนครับผม โอ้ย